โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาพัทโพริโตเวสสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
พานละพวง แยกออกมาพานละพวง พานละพวง ลูกน้อมกราบเจ้าค่ะ ลูกขออนุญาตทำหน้าที่ช่วยในการสื่อกรรมนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตวางผ้าเจ้าค่ะ พ่อสง่า พ่อสง่าถวายพวงมาลัยค่ะ
ถวายน้ำชาเจ้าค่ะ
เอามาถวาย แม่สิริกับพ่อสง่าถวายพวงมาลัยดอกไม้สดปู่เจ้าค่ะ
พวงมาลัยดอกไม้เจ้าค่ะ
ส่งให้แม่ชี แล้วก็ถอยออกมา พวงมาลัยเช่นกันเจ้าค่ะ พ่อส่งให้ท่านก่อน ให้แม่ชี สาธุ คุณแม่เบิร์คนแรกเข้าเลยค่ะ เริ่มเลยนะเจ้าค่ะ ท่านแรกชื่อนางสาววินเท เป็นชาวเมียนมาเจ้าค่ะ จะมาสื่อถึงเด็กสองคนที่ตนเคยทำแท้งไปเจ้าค่ะปู่
สื่อถึงเด็กใช่ไหมเล่า
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วเจ้าบวชให้เขาได้ไหมเล่าหนา
ได้เจ้าค่ะ
เด็กสองคนใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ
30 วันบวชได้ใช่ไหมเอ่ย
เจ้าค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่คะ
ชายหรือหญิงกันเล่า
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ครับ
ผู้ชายนะคะ
อ้าว
เป็นผู้ชาย
แล้วอีกคนหนึ่งอะ
บอกชื่อคุณยายได้ไหมคะลูก หนูชื่ออะไร
นู่นนะ
ค่ะ
จะมีสองคน
ค่ะ ชื่ออะไรบ้าง
เป็นผู้ชายกับผู้หญิง
ค่ะ ผู้ชายชื่อ
เด็กชายหนึ่ง
ไม่ใช่แม่เฉย
ตัวชื่อนนท์เก้า
ๆ นนแก้ว
ครับ
นนแก้วแล้วน้องสาวล่ะคะ
นอยเยีย
นอเยีย
ครับ
นอหนูออ่างแล้วก็เยียครับ ครับ
ชื่อพ่อ
หนูอยากได้อาหารอะไรครับให้คุณแม่จัดอาหารอะไรให้บ้าง
กินข้าวแป้ง
ข้าวแป้ง
ข้าวปั้น
แม่รู้จักไหมข้าวแป้ง
ข้าวแป้ง
ข้าวปั้น ข้าวปั้น
ไม่รู้ละข้าวแป้งได้อะไรอีกครับ
ที่เป็นก้อนกลมๆนะก้อนกลมๆ
ข้าวปั้นข้าวปั้น อะไรอีกคะ
ข้าวปั้น
ได้อะไรอีกครับ
เขาเรียกเรียอองอ่ะ
ออกอาหารพม่าแล้วล่ะ
แม่รู้จักไหมเรียออง
เวียออง
แม่อองใช่ไหมคะ
แม่ไม่รู้จัก
เดี๋ยวเราก็ไปหาเอา
แม่ไปอยู่พม่า
เดี๋ยวเราไปหาเอา แล้วอะไรอีกคะลูก
มันเยอะแยะมากเลยยาย
เอาเท่าที่อีกสักสองรายการ
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วอะไรอีกสักอย่างหนึ่งอ่ะ
หมูปิ้ง
หมูปิ้ง ครับมาพร้อมข้าวเหนียวไหมอ่ะ
ครับ
ครับส่วนเสื้อผ้าหนูอยากได้ใส่ชุดอะไรกันครับ
สีชุดไทย
ชุดไทยหญิงหนึ่งชายหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ โอเค แล้วก็ปล่อยสัตว์อะไรบ้างครับ
ปล่อยปลาไหล
ปลาไหลกี่ตัวครับ
ปลาไหล5 ตัว
ครับ
ปลาหมอ5 ตัว
ครับ แค่นี้เหรอครับ
ครับ
ครับก็สังฆทาน2ชุดเนาะ
ครับ
ส่วนเครื่องดื่มอาหารแล้วแต่คุณแม่จัดมาเนาะ
ครับ
ครับ ก็ตอนนี้คุยได้เลยค่ะ สั้น
จะแม่จะมาบวชให้เมื่อไหร่
ๆเริ่มเมื่อไหร่
สิ้นเดือนนี้แหละจ้า
สิ้นเดือนนี้นะวันที่
ค่ะ ประมาณ31
31คือ31ไม่มีประมาณ
31นี่แหละค่ะ
31นะ เพราะว่า
เท่าไหร่ลดโทษได้ไหม
มันต้องชัดเจนเทวดารอฟังอยู่
อะไรนะ
ลดโทษได้ไหม
จะได้ไปเกิด
อ้าว แล้วทำไมทุกวันนี้ตอนนี้ตกงานอยู่นะเนี่ย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเด็กแล้วค่ะไม่เกี่ยวแม่มาทำให้เขาก่อน
ส่วนหนูไปเกิดเดี๋ยวก็ได้งาน
จ้ะ อ่ะเขาบอกแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเกิดได้ จะไปเกิดไม่ได้ก็อยู่กันต่อไปอีก
แบบนี้
ก็ลำบากอีก
อยู่ไม่ให้ลำบาก
ค่ะ
ไม่อยากลำบากแล้ว
มีอะไรจะคุยกับ
ไม่อยากลำบากก็ส่งหนูไปเกิด
ได้
ตั้งใจปฏิบัติ
โอเค
ทำบุญภาวนา
โอเค30ใช่ไหม30 วันเลยใช่ไหม
สองคน
อืม
คนละ15 วัน
อืม ก็ต้องตามนั้น ใช่ไหม
ค่ะไม่มีต่อรอง
อืม
ก็เพราะว่าปู่เป็นคนกำหนด ค่ะ
ครับ
ถ้าหมดแล้วก็ หมดแล้วนะลูกเนาะ มีอะไรจะคุยอีกไหมคะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรที่จะตอบว่าหรืออะไรไหม
ไม่มี เขาไม่มีแล้วค่ะ คุณแม่ลาออกถอยออกมาได้ละ
ถึงจะต่อจะว่ามาไปมันก็แค่นั้นแหละแม่
ค่ะ ลาถอยออกมาได้แล้วค่ะ
ทำไมไม่ทำให้หนูไปเกิดแม่อยากให้ต่อว่า แต่แม่ชีบอกว่าให้อโหสิ ตกลงจะให้หนูต่อว่าหรือให้หนูอโหสิ
เออโอเค
ค่ะ
แต่ทุกที่จริงจากใจหนูคือหนูอยากไปเกิด
โอเค
ค่ะ
บุญที่จะไปเกิดคือบุญที่แม่ต้องสละมารักษาศีล
จ้ะ
บวชและส่งหนูไปเกิดและที่จริงนั้นอยู่จิตใต้สำนึกของแม่ ว่าสิ่งที่แม่ทำแม่รู้สึกผิดหรือเปล่า
รู้สึกค่ะ แม่ขอโทษนะคะ ผิดไปแล้ว
คำขอโทษมันก็อยู่แค่ตอนนั้น แต่การกระทำ ที่แม่ให้พวกหนูได้ไปเกิดใหม่มีชีวิต
ได้จ้ะ อย่าร้องไห้สิ
หนูก็ทรมาน
แม่ขอโทษ อีกครั้งจากใจ แม่ก็สำนึกผิดแล้ว
ไม่ใช่ว่าพวกหนูไม่อยากไปไหน แต่มันไปไม่ได้ มันจะเจอกันอยู่แบบนี้ ตราบใดที่ยังไม่มีบุญตราบใดที่จิตใจท่านสองฝั่ง ไม่มีอโหสิกรรมกัน
จ้ะ ถ้าที่ผ่านมาที่แม่ไปเข้ากรรมฐานได้แผ่บุญนี้ก็ได้รักกันบ้างไหมอะ
รับ แต่ไปไหนไม่ได้ไม่ได้มากล่าวอโหสิ
โอเค
แม่พูดอยู่ฝ่ายเดียวแม่เออออยู่ฝ่ายเดียวเหมือนตอนที่แม่ฆ่าพวกหนูแม่ก็พูดอยู่ฝ่ายเดียวแม่ไม่เคยถามพวกหนูว่าพวกหนูอยากตายหรือเปล่า
จ้ะ ขอโทษค่ะ เข้าใจค่ะขอโทษค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็ลืมปฏิบัติให้นะลูกนะ จากวันที่ 31 มกราหนูก็มาอยู่กับแม่ปฏิบัติกับแม่รับบุญไป นะคะ พอบุญครบ ก็กำหนดหนูก็ได้ไปเกิด ตามกำลังบุญอ่ะ ลาและถอยออกไปค่ะ คุณแม่สิริเชิญค่ะ ท่านที่สองชื่อ นางสาวสิริสารพงษ์เจ้าค่ะปู่ จะมาสื่อเกี่ยวกับกรณีที่เคยไปเป็นเพื่อนทำแท้งสองคนเจ้าค่ะ
บวชได้ใช่ไหมเล่า
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เด็กสองคนใช่ไหม
ค่ะ
เอามาสออกใช่ไหม
30 วันได้ใช่ไหมครา
เอามาสออก
30 วันเหรอ
แม่ถอดมาสได้ไหม มันเสียงมันไม่ออก
เออมัน
ค่ะ30ได้ไหม
ได้ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่คะ
วันที่8
8 กุมภา
ค่ะ
เจ้าค่ะ เริ่ม8 กุมภา
ชายหรือหญิงรู้ไหมเล่า
ไม่รู้ค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะลูก
ขออนุญาตค่ะ
แค่ของถูกไงจะปิดหน้า
หนูชื่ออะไรคะลูกสาว
ชื่ออะไร
ชื่อน้องอ้อยกับน้องออมก็ได้ค่ะ
น้องอ้อยกับน้องออม น้องอ้อยกับน้องออมอยากให้ คุณแม่เขาจัดอาหารอะไรให้ลูก อาหารอะไรดี
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก็ได้ค่ะ
สองอย่างเนาะ นี่
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะ
แต่หนูก็อยากกินพิซซ่า
อ๋อพิซซ่าด้วยเตี๋ยวพิซซ่า ค่ะ ส่วนชุดหนูอยากใส่ชุดอะไรกันคะ
ใส่ชุดกระโปรงนางฟ้าค่ะ
ชุดนางฟ้าเนาะทั้งสองคนเลยนะ
ค่ะ
เลือกสีไหมคะ
สีฟ้ากับสีชมพู
นึกแล้ว ได้ค่ะ ครบชุดเลยเนาะ
ไฟมันนั่นเหรอยังไม่ออกเหรอโทษนะลูกนะ
แล้วก็หนูอยากปล่อยอะไรบ้างลูก สัตว์ปลาหมอปลาไหลหอยกบ
ประกอบ
กบกี่ตัวคะ
กบกับปลาหมอก็อย่างละ3ตัว
ค่ะ กบ3ปลาหมอ3เนาะ ได้ค่ะ แล้วก็สังฆทาน3ถัง 2เนาะ สังฆทาน2ค่ะ แล้วก็ หมดละ เดี๋ยววันที่8 กุมภาแม่ก็มาเริ่มนะลูกนะ
ค่ะ
หนูก็มารอรับบุญ ค่ะ มีอะไรจะบอก แม่สิริไหมคะ
บอกไหม
อย่าบอกว่าหนูเกลียดมันมาก
ค่ะ โอเค ก็เนาะ ด้วยความไม่รู้
ก็ขอโทษด้วยนะไม่รู้ อืม ก็ขอความช่วยเหลือ
เจอมันตายหลายรอบแล้ว
ก็ไม่รู้ อืม ไม่รู้เหมือนกันขอโทษนะ
เดี๋ยวคุณแม่มาตั้งใจปฏิบัติให้ดีๆนะคะ
ขออภัยด้วย
ให้น้องเขาได้บุญเยอะๆ
ค่ะ ค่ะ
เขาได้ไปเกิดตามที่เขาต้องการ เลือกที่เกิดได้
ค่ะ
นะลูกเนาะ เริ่มต้นใหม่
ขอโทษมากๆนะไม่ได้ตั้งใจไม่รู้
ดีไหมคะ
หนูก็ให้โอกาสแล้ว
ลูก
ค่ะ
ไง
ค่ะ ได้
อยู่ที่เขาจะตามโอกาสหรือเปล่า
ค่ะ เดี๋ยวแม่ๆช่วยกัน
อืม
คอยเตือน ให้คุณแม่ก็ตั้งใจปฏิบัติค่ะ
จ้า ช่วยเตือนช่วยบอกหน่อย
อยากให้หนูไปเกิดดีๆ
เดี๋ยว มา
ในภพชาติใหม่ชีวิตใหม่
ขอกราบทูลขออภัยด้วยนะไม่รู้ทำไป ขอโทษด้วย
จะไม่รอดคราวนี้ก็ตายกันไปคนละข้าง
ก็ นะถ้าแม่ปฏิบัติไม่ถึงเนี่ย ผลที่ตามมามันก็ เนาะ
ก็นั่นแหละขอให้
เราก็ไม่อยากรับ
ช่วยกัน
โอเค ค่ะลูก
เนาะ
อันนี้แขกคุณพาคุณแม่มาอ่ะ
ใจ
จบแล้วค่ะลาปู่ออกมา มีใครจะเข้าปู่ไหมพ่อจะถามไหมจะกราบท่านไหม ไม่โอเค หมดนะ ปู่คะวันนี้หมดผู้ที่มา สื่อกรรมสองท่านเพียงเท่านี้ค่ะ ลูกขอน้อมถวายบุญทุกประการกับปู่และเทวดาทุกพระองค์นะเจ้าค่ะอนุโมทนา
ถึงกาลและเวลา อำลาจากกันแล้วหนอ หมดหน้าที่แล้วครา วันนี้หนาต้องลากันก่อนเอ่ย เทวดาทั้งหลายเล่า รวมตัวเข้ากราบลาแล้วสิหนอ วันนี้หมดเวลาแล้วครา ขึ้นสู่สวรรค์ก่อนหนากันเอ่ย
สาธุขอเทวดาทุกพระองค์มีบารมียิ่งขึ้นไปเจ้าค่ะ สาธุอนุโมทุนา
สาธ สาธุ สาธุค่ะ สาธุ เร็วจบเร็ว โอ้ยดี